Kill all sons of bitches, right?
สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับเกมในตำนานที่มีชื่อว่า Left 4 Dead 2 กับ ด่าน DLC หรือเปล่าวะ ด่านมอดที่มีชื่อว่า Time to Die
F1 กด F1 ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้ยเยอะว่ะของ
ทำไมของมันเยอะจังวะ
แล้วปืนเราติดไฟอยู่อ่ะ
F1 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 ครับพี่ F1
เรียบแล้ว
มา
อ้าวทำไม F1 เราเปลี่ยนที่วะ
เอ้โหทำขี้โกงอ่ะ
อยู่กระสุน
ไม่เติมได้ด้วยว่ะ
ฮะ
M79 เติม M79 เติมกระสุนได้ด้วย
เติมได้ดิเปิดยังไงวะ
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้มา
Push the button.
เดี๋ยวต่อไป ทางหันษาเว้ย
เฮ้ย ระเบิดอ่ะ
ไปประตูนี้ไปประตูข้างหลังปอนอ่ะ
ไม่ใช่มันยิงมาตุ้มตายหมด มองหน้าอะไรกันไป
<laughs> เออทำไมมันเล็งปอนวะ
เฮ้ยหลัง โอ้โคตรเยอะ เอาเลยมันเลย โอ้ติดอะไรเนี่ย กาด โอ้จอขาวเลย ขอก่อน
ไม่ มันเป็นทางมันเป็นทาง เฮ้ยปอนมีดอกไม้อันนึงมีดอกไม้อันนึง
โอ้ยแม่มัน เฮ้ยขอ เอาเพื่อนเก็บอ่ะ
มันเป็นกระป๋องเลือดอ่ะมันได้เลย
I got these pills.
ไปมันเป็นทางสีขาวมันเป็นทางสีขาวไม่มีอะไร
ไป แม่งไงโคตรสว่างไง
อ๋อปอนมีคนนึงเข้ามาอยู่เป็นเพื่อนด้วยว่ะชื่อ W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 
เฮ้ยโจรสลัดไม่ใช่คาวบอย
โคตร
เป็นเ
เออโดนขี่โดนขี่
กม frame rate ต่ำที่สุดเลย
<laughs>
ถ้าเพื่อนไม่ช่วยกันยิงวะ อ๋อบางสีมันคือ ไอ้ซอมบี้ผีสีบางอันมัน
ทำเลือดได้ไงอย่างที่บอก
ไม่ใช่บางสีมันก็มันสีฟ้ามันช่วยอะไรวะ
แต่รู้ว่าสีแดงมันคือตัวที่เป็นไฟอ่ะ
อ๋อทำให้ยิงปืนไฟใช่ไหม W W อ่ะ อะไรวะ อืม
ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้
เฮ้ยติดอะไรวะ อ๋อ หรือว่าอยู่นานๆแล้วมันจะมาเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เปล่าเนี่ย
ไม่มั้ง
โอ้ยติดอะไรเนี่ย เพื่อน บัม มา
เฮ้ยจ็อกกี้จ็อกกี้จ็อกกี้
ได้ใครโยไม่รู้เก็บของก่อน
อะไรอ่ะ
แม่งให้ได้อะไรไม่รู้
ได้ก็กระป๋องเลือดกินแล้วเว้ย
เฮ้ยเอาผัวมาดีกว่าเอาผัว
นี่มาทางนี้ทางนี้อุ้ย
บูมเมอร์ เฮ้ยเชคเกอร์ชักเกอร์ อ้าวตายเหรอ
โอ้ยสไตล์สไตล์
แป๊บหนึ่งเพื่อนมาช่วยกันก่อนเนอะ อ้าวล้มเลยอ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแหลกอีกแล้ว
ทำไมตัวมันล่องหนวะ
โอ้ยแสบตาว่ะ ตรงนู้นก็มืดนี่ก็สว่างเกิน
ตรงไปตรงไปตรง
เฮ้ยต้องหวนเหรอ
ใช่ใช่ล่องหนตรงไปตรงไปตรงไปจะได้หลุด
ตรงไปเรื่อยๆใช่ไหม
เดินตรงไปเดินตรงไปเดินตรงอย่างเดียว
แป๊บนึงขอฮิวก่อน แบบบิวกระโดด เอาฮิวไม่เสร็จ หลงในห้องมืดๆนี่ได้เลยนะเนี่ย ห้องสว่างพูดเบ็ด มันถึงก็ดึงเลยเหรอ ได้อะไรวะ เว้ยคันหัวไอ้คันหู อย่าฮีฮี เฮ้ยมีปืนมีปืน ปืนอะไรวะ ดีป่าวะ ไปได้อยู่ได้อยู่ แล้วทำไมบางทีแม่งจอแดงวะ มาฮ่า เฮ้ย เพื่อนออกไปยังเฮ้ยมีทั้งสองคนนี่
อันนี้ด้านนี้ไม่ใช่ด้านนั้นด้านนี้
เฮ้ยมาบุกตรงนี้กันดิ โคตรเยอะ
เอาละโดนละ
เฮ้ยเอ็มโดนอะไร อุ้ยแหลกแหลก
โดน Hunter พร้อมกับ Spitter
โว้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  Boomer โอ้ใครดึงใครดึง โอ้ยอ้าวล้มอ้าวล้มได้ไงวะ
ตายตาย
เฮ้ยใครปาขวดไป ขอก่อน ขอก่อนนะ ไปทางนี้อ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ระวังวิทย์
เอาวิทย์เหรอก็ไม่บอกก็เอ็มันยืน
<laughs>
เอ้มันเดินก็ไม่มีใครยิงเลยวะ
กำลังบอกว่าระวังวิทย์
แม่ ก็ว่าทำไมมันเดินไม่มีใครยิงเลยวะ เฮ้ยเสร็จโจอย่างงี้แม่งเต็มเต็มเลย ไอ้ข้างบน Charger Checker
ตรงไปตรงไปตรงไปข้างหน้าเลยตรงไปข้างหน้าเลย
W W เลือดจะหมดอะ
มียาอยู่อย่าเป็นต้องกลัว
โอ้ติด แล้วเมื่อไหร่อยาก checkpoint ต่อ โอ้โห Charger เอ้ยไม่ใช่ ตัวอะไรวะ Boomer อีกโอ้โห โอ้โห ได้ มา มองไม่เห็นเงี้ยแหละ เอาล้มอีกแล้วโอ้โดนอะไรมาเนี่ย ไม่โอเคไม่โอเค
โดนอะไรวะ
ติดอะไรวะ โอ้โอ้ โอ้เราจะตายเราจะตาย แล้วนี่ใครปาระเบิดอะไรอยู่เนี่ย
เอาอยู่ในพุน่ะระวัง ใครปาระเบิดพลุอ่ะ
เกือบตายโอ้แม่งไม่ค่อยชอบแมป
ไป ไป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 ตรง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 
ขาวๆเลย ตรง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 
ตอนนี้ไงด่านเนี่ยปอนด่านนี้ไง
เปิดไฟยังวะเนี่ย
ด่านที่เราบอกอ่ะ ไอที่มันเป็นอะไร
อี
ไอที่มันเป็นอะไรนะไอ ที่ ไอที่ผีที่มันเคยเป็นไวรัลอ่ะจำได้ปะ
ผีแล้ววะ
ไอที่มันจะเป็นด่านห้องวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆอ่ะยิ่งลงลึกยิ่งวนไปเรื่อยๆ
อ๋อ จำไม่ได้ชื่อเกม อันนี้ก็ลงไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็จะวนอยู่ห้องเดิม
ติด
แล้วก็จากนั้นมันจะมีผีด้วยอ่ะ
WW เขาไม่ไหวแล้วปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมีผีจริง
ไอ้ก็บอกแล้วว่ามีผี
ไม่มีผีซ้ำแกด้วย โอ้ยโดนอะไร
แทงมาแทงมาระวังถอย
เอากระสุนหมดติดอะไรวะ โอ้ว้าว ขอปืนใหม่ เราหันหลังให้ เรากินหลังให้ ผมกันหลังอยู่ ฮะ แทงเหรอแทงเหรอ แทงเหรอ ปืนหมดปืนหมด สวย มีขวดเล็กกินก่อนก็ได้ โว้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  มาแทงมาอีกแล้ว
มันอยู่เนี่ย
ติดอะไรเนี่ย ตบหน้าหันไปเลยทีไงล่ะ ปาไป ผีจัดการโอ้ เออผีไปลุม ไปลุมปะวะ ไม่ลุมนี่หว่า
หลังเข้าหลังเข้า
ใช่หลังเข้าเยอะเลย เราติดอะไรวะ เราก็รู้ติดอะไรเนี่ย ช่วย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  ก็แปลกเฮ้ยปืนนี่ปืนนี่เขาเรียกปืนอะไรวะ
ออกไปตรงไปลงมาเร็วลงมาเร็ว
ปืน grenade launcher ลงไปเลย อ้าวไม่ลงอ่ะ
ไป
เฮ้ยตัวอะไร อ๋อผีเหรอ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ เออ แม่งปืนยิงไกลไม่ได้ก็ไม่บอก <laughs> ตูม อาฮัม ตูม
เอาเพื่อนตายห่าเลย
ตูม ตูมต้องยิงไกลตูม สุดยอดสุดยอด ตูม โคตรมันเลยปืนนี้
เอาตรงไปข้างหน้า
เปรี้ยวเปรี้ยวติดเพื่อน
ปอนตรงไปเอา
ชักกี้ชักกี้
ต้องเข้าไปเข้าไป
ชักโอ้ยติด
ใกล้ได้เวลาเห็นผีแล้ว
โอ้โห ไหนวะ
Time to start some fires.
เมื่อกี้ผีมันแวบโผล่มาข้างหน้า
แค่เนี้ยโอ้โหยังไม่ทันตกใจเลย นี่ <laughs> เมื่อกี้ผีปะวะ
ใช่ไอที่ยิงตัดเลย
เมื่อกี้ reload กระสุนอยู่ หนึ่งดอกเข้าไป ติดอะไรเนี่ย
จะมาอีกเวฟใหญ่นะ โอ๊ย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 
โอ้ยแหลกแหลกแหลก ตูมมา ตูม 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 ไม่สนตูม อาฮ่าช่วยตัวเองได้เว้ย บูม โอ้โหโคตรเยอะ การเน็ตลันเชอร์ แม่งไงสองฝั่งอ่ะ โอ้โห เอาเลย ขออยู่มุมแล้วกันนะ <laughs> ทำไมผีไม่ไล่เราวะ
ไอ้โคตรเยอะเลย
ตูม
ไอ้ทางยังไม่เปิดอีกเหรอ
สวยหมดยัง
แล้วเปิดแล้วทางเปิดแล้วเปิดเร็ว
ไป ง่ายปะ
เอิน ยังไม่ถึงด่าน Half-Life เหรอเนี่ย
วัดดาว ขอปืนพกหน่อยดิ <laughs> มาแทนปืน นี่ AK ว่ะ แต่ชอบปืนนี้มากกว่า มีเพิ่มกระสุนไหมตูมตูมเข้าไป ไม่เป็นคันได้เกินหรอีก
ม <coughs> เพิ่มกระสุนเพิ่มกระสุนยุงหลังอ่ะ
ตูม ตูมไม่ใช่เพิ่มกระสุนงั้น เพิ่มให้กระสุนได้มากกว่าเดิมอ่ะ 2-3 ก้อนอย่างเงี้ยโอ้ยโดนอะไรเนี่ย
ไม่น่าได้ โอ้ยโดนอะไรปะเนี่ย
บัม บัม บัมยิงเข้าไป
เพื่อนตายห่าหมดแล้วเนี่ย
อย่าไปฮีบัมช่วยเพื่อนก่อน อยู่โอเค เย่
เฮาอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยอะไรตรงนั้น
นี่มา safe house อยู่ข้างหน้า safe house อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยฮิวฮิวฮิว
โอ้ยประตูอีกแล้ว
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่รีบไม่รีบ ฮิวก่อน เฮ้ยงั้นก็เฝ้าประตูเลย
เฮ้ยมันบอกให้จำกัดแท้ง
อ๋อ เฮ้ยยังไม่เสียงมันฟืดฟืดฟืดอ่ะบุ้มบุ้ม
ทำไมมันเสียงวิ่งวะ
เออวิ่งอะไรเนี่ย นี่วิ่งอะไรอ่ะบัม
ไม่รู้
บัมใครขวางระเบิดลูกเรานี่ระเบิดลูกเกลี้ยง ตุ้มตุ้ม ไม่เป็นใครเข้าบ้านได้จริงๆ มันติดอะไรวะหรือว่ามันติดแบบว่าห้ามยิงเพื่อนนะ ใช่ป่าวะ
60 กว่าวิประตูจะเปิดนะต้องรีบเข้า
หมดแล้วเหรอวะ
<coughs> มันมีตัวเลขอยู่ข้างหน้า
โอ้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  บัมบัม เข้าได้แล้วเหรอ
ยังอีก30 กว่าวิ
บุ้มบุ้มไม่มีใครเข้ามาได้หรอก ตุ้มตุ้มอ่าฮ่าโดนระเบิดคล้าเข้าไป บุ้มบุ้ม เฮ้ย บุ้มบุ้ม สองลูกยังไม่ตายอีกอะ บุ้มบุ้ม กระสุนหมดกระสุนหมดเอาเข้าไปตี บุ้ม อ๋อ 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 เอ้ยโดนตายเข้าได้แล้วประตูเปิดแล้ว
เร็วๆประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ขอกระสุนก่อนกระสุนก่อนขอกระสุนก่อนกระสุนอยู่ไหนวะ กระสุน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  กระสุนอยู่ไหนวะ
เร็วๆเร็วประตูจะปิดแล้ว
กระสุนอยู่ไหนวะ เฮ้ยโลตัสโลตัส ช่วยโลตัสก่อน
ปอนเข้ามาเร็วปอนเข้ามาเร็ว
อ้าล้ม กำลังคานเข้าไป
คานได้ปอนคานมาคานได้คานมา
กำลังคานเข้าไปมีคนชุบเราอยู่ไปเข้าไป
เร็วเร็วอีก20 วิอีก20 กว่าวิ
ขอยาฮิวก่อนนะ
เอามันไม่เข้าอะไรพวกนั้น
ปิดประตูเลยอย่างงั้นอ่ะปิดได้ไหม เฮ้ยโอ้โหปิดพอดี
I'm gonna need these.
แม่งเยอะชิบหายเลย
โอ้ แต่ละด่านนี่นะ
<laughs> ใครว่าสรรหาเลือกด่านเนาะ
แล้วทำไมบอทมันได้เยอะกว่าวะ